ห้องเรียนออนไลน์ภาษาไทย บายครูหมิว คำที่มีรอหัน ในบทที่ สิบเอ็ด เด็กดี สำหรับวันนี้ครูหมิวจะพาเด็กๆมารู้จักกับคำที่มีรอหันนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนั้นเราไปเรียนกันเลยค่ะ คำที่มีรอหัน เด็กๆสงสัยใช่ไหมล่ะคะ ว่าคำที่มีรอหันคืออะไร คำที่มีรอหันก็คือคำที่มีรอเรือสองตัวติดกัน ซึ่งรอเรือตัวแรกจะทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ และรอเรือตัวที่สองจะทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแม่กนนั่นเองค่ะ เริ่มจากการมาฝึกอ่านคำที่มีรอหันไม่มีตัวสะกดกันนะคะ ก็คือคำที่มีรอหันอยู่หลังพยัญชนะต้น และไม่มีตัวสะกดให้เด็กๆออกเสียงอัน ยกตัวอย่างเช่น กรรไกร บรรจุ พรรษา แต่ถ้าเมื่อไรคำรอหันมีตัวสะกด ให้เด็กๆออกเสียงอะ บวกกับตัวสะกดตัวนั้นๆ เช่น กำ กออะมอกำ วัก วออะคอวัก อัด ออะถออัด นั่นเองค่ะเด็กๆ และสุดท้ายการอ่านคำรอหันที่มีตัวการัน ถ้าตัวสะกดข้างหลังมีตัวการัน ให้เด็กๆออกเสียงรอหันเป็นเสียงอันนะคะ เช่นคำว่า ชะกัน สวรรค์ ตั้งครรภ์ นั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเข้าใจคำที่มีรอหันแล้ว เรามาทำแบบฝึกทักษะต่อจากเมื่อวานกันนะคะ เริ่มต้นจากหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม คำสั่งข้างล่างบอกให้นักเรียน เขียนข้อความจากภาพและตัวอักษรที่กำหนด เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็จะได้สำนวนดีๆที่ว่า ข้อที่หนึ่ง ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ซึ่งสำนวนนี้ก็หมายถึงการที่เรามีความซื่อสัตย์ ถึงเกิดความเดือดร้อนก็มีคนช่วยเหลือ แต่หากมีนิสัยคดโกงก็จะไม่มีใครคบหาสมาคมด้วย นั่นเองค่ะเด็กๆ และสำนวนที่สองก็คือ ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี ซึ่งสำนวนนี้ก็หมายความว่าการตอบแทนบุญคุณต่อผู้มีพระคุณ เป็นคุณสมบัติของคนดีนั่นเองค่ะ และสำนวนที่สาม ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำสุขมาให้ ซึ่งข้อสามนี้ถือได้ว่าเป็นพุทธศาสนสุภาษิตสอนใจ ให้คนเรารู้จักสามัคคีกลมเกลียวกันนั่นเองค่ะ ต่อไปในคำสั่งที่หก บอกให้นักเรียนเขียนคำที่ถูกต้องจากคำอ่านในวงเล็บ ซึ่งเด็กๆสังเกตกันไหมคะ ว่าเหมือนกับคำรอหันที่เราเรียนมาเลย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆมาฝึกอ่านประโยคตามครูหมิวกันนะคะ ข้อหนึ่ง โรงเรียนหยุดวันเข้าพรรษา ข้อที่สอง นักเรียนทำกิจกรรมในห้องเรียน ข้อที่สาม เมืองไทยมีธรรมชาติที่สวยงาม ข้อที่สี่ ภูผาพาน้ำใสไปปลูกป่า และข้อห้า โรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่นอกเมือง มาต่อกันในหน้าหนึ่งร้อยสิบห้าเลยนะคะ คำสั่งบอกให้นักเรียนเติมคำที่มีรอหัน และมีความหมายตรงกับคำทาย ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ซึ่งคำที่มีรอหันก็มีคำว่า ธรรมชาติ ไม้บรรทัด คณะกรรมการ สรรหา และกรรไกรค่ะ เรามาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลย อะไรเอ่ย มีไว้ขีดเส้น ไม่เอ็นไม่เอียง มีใครรู้คำตอบแล้วบ้างเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ คำตอบก็คือ ไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ คำทายในข้อที่สอง อะไรเอ่ย ภูเขาลำธาร เบิกบานหัวใจ และคำตอบในข้อนี้ก็คือ ธรรมชาตินั่นเอง ต่อไปคำทายในข้อที่สาม อะไรเอ่ย ไว้ตัดกระดาษให้ขาดจากกัน ข้อนี้คุณครูไม่เฉลยเด็กๆก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าคำตอบก็คือกรรไกรนั่นเองค่ะ มาต่อกันในข้อที่สี่ คำทายอะไรเอ่ย รวมกันเป็นหมู่ ช่วยดูช่วยทำ และคำตอบก็คือ คณะกรรมการนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้าย อยากได้คนดี ปีนี้ต้องเลือก ข้อนี้คำตอบก็เหลืออยู่ข้อเดียวแล้วใช่ไหมล่ะคะ คำตอบก็คือการสรรหานั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยสำหรับคำที่มีรอหันในวันนี้ เด็กๆเข้าใจกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะคะ คุณครูขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ